เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว ในวันนี้ก็ผมก็จะมาสอนทำปืนใหญ่นะ ปืนใหญ่ต่อต้านรถถังนะ ก็อาจจะเห็นในปกคลิปไปแล้วอ่ะ ก็ก่อนอื่น ก็กดไลค์ให้หน่อยนะ อ่า โอเค คลิปนี้ผมตั้งใจทำนะ เออ แบบนี้ใช่ เป็นปืนใหญ่แบบนี้นะครับนะ อันนี้ผมจะมาสอนทำแบบเต็มคลิปนะ อันนี้ผมก็แบบทำนานนะ ก็ผมขอให้คุณกดไลค์และดูคลิปนี้จบ ยิงได้จริงนะ ปืนใหญ่นี้ยิงได้จริง อ่ะ มาดูกันนะ ถ้าเกิดแบบมันแหลกๆหน่อย ก็ขออภัยนะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะ อืม อันนี้ผมก็จะมาสอนทำเต็มคลิปนะ ผมขออย่างเดียวแบบกดไลค์ให้ผมหน่อยได้ไหม โอเค พอไลค์มันจะทำให้ผมแบบมีแรงบันดาลใจนะ โอเค ขั้นแรกนะ เราก็เอาแบบตัวต้นแบบมาวัดว่าเราต้องการแบบขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนะ นี่นะ โอเค นี่ก็คือแบบดูพวกตำแหน่งอะไรให้ดีนะครับเนี่ย ยิงได้จริงนะ โอเค แบบนี้เลย มันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ อันนี้ผมก็จะมาสอน ขั้นแรกเอาอันนี้มานะครับ นี่ เอาอันนี้ อ่า แล้วเราก็ต้องกดเข้าไป แล้วก็ย่อมันลงนะ เอาให้มันแบบเล็กๆ แต่ไม่ต้องเล็กมากนะ แล้วก็หดมันลงนิดหน่อยนะครับนะ มันก็จะพอดีเลย แต่ไม่ต้องเยอะนะ เอานิดเดียวพอนะครับนะ โอเค โอเค ต่อไปก็หาอะไรอ่านแบบที่มันพอดีที่คุณชอบอ่ะ อ่ะ โอเคนะ ต่อไปก็เซฟ แล้วก็เอาที่ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะ ผมเซฟไว้แล้วนะครับนะ นี่นะ พอคุณเซฟมันก็ได้ อันที่มันเท่ากันนะครับ อ่า เนี่ยเท่ากันสองอัน หยุด โอเค ก็แค่เอามันขึ้นมานะครับ ให้ตรงกันนะ แล้วก็ยึดมันไว้นะ ยึดมันไว้ด้วย เอ่อ เชือกเหล็กนะ ยึดมันไว้ให้แน่นนะครับ โอเค ยึด นะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนะ ต่อมานะครับ คุณก็ทำให้มันพอดีครับ เอาแบบ เอาแบบให้มันพอดีสามารถใส่ลำกล้องเข้าไปได้พอดีนะครับนะ ต่อไปอันนี้เราจะมาทำลำกล้องกันนะ โอเค ย่อ ต้องทำอันนี้ให้แบนลงครับ นะ โอเค เอา เอาให้มันแบนลงนะ นี่ ต่อไปก็ อ่ะ ขอ ทำให้มันแบนลงอีกเล็กน้อยนะครับนะ ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่ มันจะหนาเกินครับนะ อ่ะ อ่า ทำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดแบบเสียงผมดูแหบอะไรไปก็ขออภัยนะครับ อ่า ผมอัดในโทรศัพท์นะ อันนี้ เรื่องคุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ครับ ผมขอให้คุณกดไลค์กดติดตามผมอะได้ไหมเนี่ย ครับ มันเป็นแรงบันดาลใจอะ แบบสมมตินะแบบ เอาไม่มีอะไร ช่วยกดติดตามกดไลค์กันหน่อย โอเคนะ ก็เอาให้มันแบบเอียงๆไปหากันสักเล็กน้อยนะครับนะ บันทึกแล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะ อ่ะ ยึดไว้ แต่นี่จะทำเป็นลำกล้องนะ ยาวๆนะครับนะ ยึดไว้ ส่วนถ้าจะถามว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไร ผมแบบจะทำเป็นรถถังเมาส์นะ รถถังเมาส์ของเยอรมันนะ แต่แบบผมขอคลิปเนี้ย ห้าสิบไลค์พอ ผมขอห้าสิบไลค์นะ แล้วผมเนี่ยลงคลิปใหม่ อ่ะ ก็เรื่องคลิปนะ ผมขอโทษ ไม่ได้ลงคลิปแบบมานานแล้ว นานแบบนานมากๆเลยนะครับ ผมขอโทษจริงๆนะ อ่ะ ก็แบบช่วงนี้แบบมันเรียนอะไร โอเค ต่อไปก็เซฟนะครับนะ เซฟ ผมแบบพยายามแบบทำสุดๆละ อ่ะ ครับ ผมแบบตั้งใจนะครับ เซฟเป็นชื่ออะไรดี แป๊บนึงนะครับนะ อ่า เอาเป็น หนึ่งเนี่ยไหม ก็เอาหนึ่งแหละนะ โอเคหนึ่ง ต่อไปก็เอาอันนี้มานะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมกดผิด นี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับนะ ก็คือแบบดีแล้วนะแบบนี้เดเดเดโอเค อันนี้ เออเดี๋ยวมันไหลครับ ลบลบลบไปเลยครับ อันนี้ไม่ทำ นี่นะ ผม โอเค เอาขึ้นมา หยุดเวลาก่อนนะครับนะ มันจะได้แบบทำกลางอากาศมันจะแบบทำได้ง่ายๆนะครับนะ นี่นะ อันนี้แบบ อุ้ยมันแหลกมากเลยนะครับนะ โอเค ซูมเข้าไปเผื่อไม่เห็นนะครับ ผมแบบขอโทษ ขอโทษมากๆจริงๆนะครับนะ ที่คุณภาพออกยังไม่ดีเท่าไหร่ แบบผมไม่มีเงินนะครับนะ พี่แบบช่วยกดไลค์กดติดตามผมหน่อยแบบ แค่แบบไปกดอ่ะ อ่ะ โอเคนะ คลิปหน้าจะเป็นการทำรถถังเมาส์นะ ขอห้าสิบไลค์พอเลย คือแบบผม แบบไงเดี๋ยว สมมติใช่ไหม คุณอะทำช่อง YouTube แบบผมนะ แบบมีคนมาชอบวิดีโอคุณกดถูกใจให้อะ ค่ะ คุณคิดมันก็ดีนะครับ อ่ะ เอาล้อมานะ อุ้ย อันนี้ผมกด ผมทำผิดครับ ขอโทษ นะ โอเค อันนี้เราก็จะขยายล้อนะครับ ให้มันสมกับปืนใหญ่นะครับ นะ ขยายนิดนึง อ๋อ เลยเลยเลย นี่นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เวลาพากจริงๆนะ โอเค ต่อไปก็ยึดนะ โอเค ยึด ความจริงล้อแบบไม่ต้องเอาแบบใช้งานได้ก็ได้นะครับนะ เพราะว่าแบบเราแบบมันแบบเคลื่อนที่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ นี่ครับ เราจะทำแบบนี้นะ ต่อไปเราก็จะทำเอานี้มานะครับนะ เอาให้มันขยาย อันนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับนะ แต่ผมเชื่อคุณท่านผู้ชมผมทำได้อยู่แล้ว ดูเหมือนว่ามันจะเล็กไป โอเค ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผมทำได้อยู่แล้ว ครับ ท่านผู้ชมผมดีนะ เป็นคนดีนะครับนะ โอเค ประมาณนี้ก็พอได้ ต่อไปก็เอาขึ้นอีกหน่อยดีกว่า ต่อไปก็ยึดนะครับ มา เอา โอเค ยึดไว้นะ ไม่งั้นมันจะหลุดนะ ถ้าเกิดสงสัย เอ้ยพี่ เอ้ย น้อง น้อง มันจะยิงไม่ออกหรือเปล่า ประมาณนี้นะ ถ้ามันแบบ ยิงไม่ออกก็ นี่ครับ ทำตามผมนะ แป๊บหนึ่งนะครับนะ ถ้าพี่กลัวมันยิงไม่ออก ผมขอปรับอะไรนิดนึงนะ ให้แบบมันพอดี นะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอทำอันนั้นก่อน โอเค แบบนี้ อ่า อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะ ไม่จำเป็น ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะ อันนี้ผมแค่ทำแบบ ทำมาไว้เท่ๆ ตกแต่งนะครับนะ แบบไร้ประโยชน์เลย อันเนี้ย เอาแบบสั้นๆดีกว่า อันนี้ ความจริงมันต้องยาวกว่านี้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย นะ โอเค อืม ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ นี่ นะ อ่า เท่ไหมครับ นี่ อ่า โอเค ต่อไปก็ทำให้มันแข็งนะ มันจะได้แบบไม่ล้มไม่เคลื่อนที่อะไรนะครับนะ โอเค ต่อไปก็เซฟนะครับนะ ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการทำ กระสุนนะครับ อ๋อ อันนี้ผมกดผิดครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจหรอกครับ เป็นสองนะ อ่า สอง นี่นะครับนะ ค่ะ ต่อไปก็เอา ระเบิด ซี โฟร์ ออกมานะครับนะ อันนี้ผมก็ มันอาจจะ ทำอะไรยากนิดนึงนะครับ อันนี้ผมทำ โอเค มันใส่ ยาก ใส่ไม่ได้สักที โอเค ไม่เป็นไรครับ นี่นะ อ้าว ใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ โอเค จบ อันนี้ผมก็หยุดเวลาดีกว่า มันง่ายกว่า นะ โอเค อันนี้ผมก็ ขั้นตอนการทำกระสุน ผมก็คงไม่ต้องบอกอะไรมากใช่ไหมครับนะ โอเค โอเค แต่ผมก็แบบ ก็บอกอยู่ดีนะ อ๋อ มันแหลกครับ มันแหลก นี่นะ เอาอันนี้มา ต่อไปก็ย่อขนาดมันนะครับนะ เอาเล็กๆนะ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับนะ มันอาจจะดูใหญ่ไป อาจจะใหญ่ไปนะครับ แต่คงไม่น่าจะเป็นไร โอเค ยึดมันไว้นะครับนะ อันนี้ก็ทำให้มันยิงไกลขึ้นนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นระเบิดนะ ระเบิดมือแบบยาว อันนี้ก็เป็นแบบตัวหัวมันนะ โอเค ต่อไปก็ต้องยืดให้มันยาว หดให้มันเล็กลงด้วยนะ แบบจะได้พอดีกับลำกล้องของปืนใหญ่แล้วนะครับนะ อ่า นี่ ก็เราต้องดูอีกทีนะครับว่ามันจะพอดีไหมหรืออะไรไหมนะครับ มันต้องลองเรื่อยๆแก้ไขเรื่อยๆครับ มันก็สวยแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับนะ อี พี ต่อไปนะ สร้างรถถังเมาส์เท่มากครับ เท่มาก ขอห้าสิบไลค์คลิปนี้ผมขอร้องเลย ขอร้องจริงๆอะนะ โอเค save save สาม save โอเค นะ อันนี้ก็คือแบบเราจะมาลองหัวกระสุนที่เหลือลบไปแล้ว เพราะเรา save ไปแล้ว เราจะมาดูนะว่าหัวกระสุนมันแบบ จะผ่านลำกล้องได้ไหมนะ หรือว่าจะ จะเล็กเกิน จะใหญ่เกินหรืออะไร เราต้องดูอีกทีนะครับนะ นี่นะครับนะ ดูเหมือนกระสุนจะเล็กเกินนะครับ ให้ผมปรับเป็นอันนั้นปืนใหญ่ให้มันเล็กลงน่าจะดีกว่าครับ ประมาณนี้ โอเคนะ โอเค ประมาณนี้เลยครับ นี่ เราได้ไม่ต้องแบบปรับกระสุนปืนใหญ่ ทำยากนะ โอเค แป๊บนึงนะครับ พูดให้มันเล็กลงก่อน โอเคนี่รอดผ่านได้ ก็ดีครับนะ อันนี้เราจะเซฟ โอเคผมครับขออภัยมากๆเรื่องคุณภาพวิดีโอ มันแบบแหลกประมาณนี้ใช่ไหม ผมโคตรขอร้องเลย ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยเถอะนะนะครับ เค สี่นะ โอเคนี่นะครับเราก็จะได้เป็นตัวโค้งแล้ว นะ โอเคต่อไปก็ลบ นี่เอามาวางบนพื้นนะ ลองยิงนะเอ๊ะทำไมมันดูกลับๆโอเคไหมครับ ความจริงมันยังมีอีกอันนึงนะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ อันนี้เราจะมาลองยิงกันดูนะครับนะ อันนี้ผมแบบไม่ได้ความจริงมันต้อง สร้างนานกว่านี้ด้วยครับ แต่ไหนผมก็จะตัดไหนจะทำ อะไรมันก็จะยาวเกินไปนะครับนะ ผมก็ขอแบบ โอเคเอามาติดครับมันติดแล้ว อันนี้ผมก็ต้องแบบ เกิดมันติดใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบ แก้ไขมันนะครับ มันติดตรงกระสุนครับนะ ตรงนี้ลูกกลมๆตรงส่วนนี้จะยากสุด ตรงนี้ลูกกลมๆนะครับเนี่ย โอเคทำให้มันเล็กลงครับ นี่นะให้มันเล็กลงถ้ามันติดก็ทำให้มันเล็กลงครับ นี่ เก็บแบบนี้ประมาณนี้เลยครับนะ นี่ โอเค ครับแบบนี้น่าจะได้นะครับ เซฟนะ เซฟอ่าโอเค เซฟ นี่นะครับเราก็ได้กระสุนแล้ว แต่ถ้าเกิดเวลายิงมันก็จะดูร้อนๆดูไม่ค่อยสวยนะ กับเกมนี้มันไม่ได้แบบ มีปืนใหญ่ให้เราอยู่แล้วนะครับนะ เนี่ยความจริงเราต้องใส่เป็นอันนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ผมขอ ไม่ใส่แล้วกันครับผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมผมทำเป็นอยู่แล้วนะ โอเค ใส่อันนี้ใส่กระสุนเข้าไปนะครับนะ มาดูซิว่ามันจะ ยิงได้ดีไหมนะครับนะ เอ้ยเอ้ยเลยแล้วนะครับนะ นี้เลยแล้ว นี่ครับตรงนี้โอเค อ้าวทำไมมันกลับเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ โอเค งั้นก็ อันนี้ผมรีบทำนะครับนะ มันอาจจะแบบไม่ได้แบบ ที่เอามันบั๊กครับ มันบั๊กครับ โอเคนะ โอเค มาลองอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเค ลองอีกที ลองอีกที เราพลาดกันได้ครับนะ ดูยาวๆเลยครับ โอเคครับ ที่ผมจะบอกนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมหน่อย คือแบบผมแบบจะได้มีแรงบันดาลใจในทำคลิปในการทำคลิปต่อนะ คลิปต่อไปน่าจะเป็นรถถังเมาส์ ผมขอห้าสิบไลค์นะ โอเคก็บ๊ายบายครับ ขอกราบลาในที่นี้นะครับ บ๊ายบาย